กขอทนะครับเป็นเพลงที่ชอบมากจริงๆนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ค่อยได้ฟังกันนะฮะเพราะว่าไม่ใช่เพลงโปรโมทนะจ๊ะอ่ะ ก็ ถึงเวลาอันควรแล้วนะฮะ ถึงเวลาอันควรแล้วนะครับ ปาร์ตี้ย่อมมีวันเลิกลานะครับความสนุก ว้าว สุดยอดมากจริงๆนะฮะ แฟนคลับเลยก็เสี่ยวกันตามฤทธิ์นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็นะครับวันนี้ก็เรียกว่าสนุกสนานเต็มที่แล้วนะฮะ ที่ว่าได้พบปะพูดคุยกันด้วยนะครับระหว่างพวกเรานะฮะก็ ไม่ว่านะครับต่อไปข้างหน้านะครับจะมีงานอะไร ให้มาเจอกันอีกก็อย่าลืมมาเจอกันแบบนี้นะครับอย่าลืมว่า เราเคยสนุกสนานกันมามีความสุขกันมาอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดมีไม่บิวไม่บิวไม่บิว พูดเห็นไหมพูดตาดูในตาล่าเริงมากในตาล่าเริงมากเช็คได้เช็คได้จริงๆนะฮะก็เป็นว่าถ้าเกิดต่อไปอาจจะมีผลงานอะไรนะครับไม่แน่อาจจะ มีงานอื่นๆนะครับเป็นแบบงานเพลงหรือเปล่างานทีวีละครอะไรเงี้ยไม่รู้นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานกันด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเรียน5ปีมันก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะฮะก็ รอไหม รอนะครับระหว่างนั้นลิก็จะพยายาม เอาเวลาจากการเรียนเนี่ยมาทำงานให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะถ้าไหวนะฮะ ก่อนที่จะ จากกันในวันนี้นะฮะ อีกสักหนึ่งเพลงดีกว่านะครับเพลงนี้นะครับ ก็ คิดว่าทุกคนในที่นี้น่าจะร้องได้นะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ มีความหมายกับตัวริทมากนะครับและริทคิดว่าคงเป็นเพลงที่มีความหมายกับทุกคนด้วยนะครับ รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ ขอแบบ ดังกระหึ่มตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับเพลงนี้ ได้ไหม นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล และช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินถึงบอกรักกันอย่างนั้น ใจกันแล้วเมื่อวันนี้ หากเก็บเวลาไว้แต่ก็คงไม่มีทา ก็จะไม่ได้พูดแล้ว และก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วก็สิคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รักมาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักไม่พัง ขอให้จดจำตลอดไป เยี่ยมยอดมากจริงๆนะครับ อย่าเพิ่งหมดแรงนะครับ ขอดังๆต่อไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหน เมื่อ ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทาง ระหว่างเราคงไม่ชื่อจางไป ถึงบอกรักกันครั้งนั้น จะเป็นแล้วเรื่องวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วก็สิคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รักมาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักไม่พัง ขอให้จดจำตลอดไป ฉัน จะคอยรักเธอแม้นานเท่าไร เพราะว่ารักที่ไปแล้วคนนี้ฉันมีความหมายจดจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป เก็บรอยยิ้มฉัน ไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รักมาด้วยยินดี ที่มีเคยเดินคิดถึงกันเสมอจะรอกลับมาพบเธอที่สุขและรักไม่จำขอให้จดจำตลอดไป ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ